เขาถามว่าไปรับปะปีเหรอ
ไม่ได้รับครับ
แต่ว่ามีคนนี้อยู่ด้วยค่ะ
นี่ของใครอ่ะ ไป ไปไหนไปที่ไปเที่ยวเปิดกล้องขอเป็นคนถือได้ไหม
เปิดกล้อง วันนี้เปิดกล้องละคร ไม่เอามาได้มา
หน้ากลมจังตอนเช้า นี่ฮาวนี่ฮาวมา เนี่ยรีวิวคือ
ตอนนี้กันกำลังบ้า Fifty Shades มากๆก็เลยเปิดทั้งอัลบั้มเลย ไปทำงานค่ะ
อืม
หมอเตนอนสบายจัง
อ๋อขอโทษครับ
สบายไม่สบาย
ไม่ใส่กางเกงนอนมาเลยอ่ะ
ใส่กางเกงนอนมาด้วยอะแค่นั้นแหละ โอ้โหหาว
จริงเหรอ มีคนคุยไหมพี่กวาง
มี Hi from Peru อ่ะ <laughs> กินข้าวหรือยัง นี่พี่กันกินข้าวไปยังเมื่อเช้า
กินมาครึ่งถ้วยเพราะว่ากลัวไม่ทันก็เลยกินมานิดนึง
กินครึ่ง สอบจีนตั้งสามสิบข้อทำไมได้สี่โอ้ยแค่สี่ข้อเอง ขับรถที่ไรหาวตลอดเลยพี่กันเขาบอก
อืม
บอกพี่กันผมทรงใหม่น่ารัก
เออ
ผมทรงใหม่น่ารัก ผมทรงเด็กนักเรียน
เปลี่ยนไปอยู่นั่นแหละกันยังไม่รู้ว่าจะทำ
ทางอัลบั้มเลยนะ
โอ้โหรถติดอะไรขนาดนั้นนะ
ตรงไหน
เนี่ยข้างล่างอะ
จินพี่เตได้ ของของมาโชว์หน่อย
นี่นะ
พี่ขอโทษที่พี่ให้ค่ะว่าด้วยความวนกลับยากมันหายได้ไงอยู่ในกระเป๋าอะ
หายแล้วอ่ะ อ๋ออยู่นี่ครับ ไอ้แป๊บนึงน้องจินอย่าเพิ่งมอง เอาอยู่นี่
นี่ ได้แล้วนะจิน
ขอบคุณครับน้องจีน
พี่เตเหมือนชุดนอน โอ๊ย How to เขียนคิ้วเหรอ เขียนได้คนเดียวอ่ะ เขียนให้คนอื่นไม่ได้ด้วย เอาไปทำงานเหรอ พี่เต เออ จำชื่อไม่ได้อ่ะ
ไกลปะ
ไม่ไกล
อ๋อโรงเรียนชายล้วนรู้แล้ว
เออ มีมาใหม่อีกแล้วเหรอ น้องจินมีของมาให้ใหม่อีกแล้วล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้
ขอบคุณครับน้องจีน แตงโมจินตลามากมาย
แจ้งโมจินตลามาใหม่นะ วันนี้จะไลฟ์ขายของอีกตอนดึกๆ เขาถามว่าเราจะไลฟ์ขายของอีกไหม
เจอกันแน่ ทำไมตื่นเช้ากันจังเลยหรือนี่ไม่เช้าแล้ว ออฟซัมเชียลมาคอมเมนต์อ๋อไม่ใช่ออฟนี่หว่า
เขามา
ไม่มาไม่มา ยอนเลยครับนอน นี่ไงมีการตะวันชิมอนมาด้วย การขับรถอยู่ ไลฟ์ไม่ได้
อืม
คุณนิ่ม สวัสดีครับ
กลับยังไง
จำไม่ได้ นี่หลังเสร็จก็กลับเลย เออพี่กวางอย่าลืมโทรหาคุณป่านะบอกแล้วว่าพี่กวางจะโทรหา
ได้ ได้ เดี๋ยวโทรหาสายๆรักพี่กันนะคะ แต่ก็รักพี่เตน้องจิน
ไม่เห็นด้วยกับข้อความนี้มากเลย แต่พูดไม่ได้ต้องรอ
ได้ เดี๋ยวไปแล้วดีกว่า ต้องคุยมีสิ่งที่ต้องคุยกับเต บายบาย